สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งกับ อี พี ที่ สิบห้า ทุกท่านก็พอที่จะทราบเรื่องของปลาไหลนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องของปลาไหลนะครับ พอพูดพอพูดถึงฤดูฝนดูอะไรอะไรก็มีความสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าต้นไม้ก็สีเขียว มองไปก็สบายหูสบายตา เพราะความเขียวขจี รวมทั้งอาหารการกินก็มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือผลไม้ในฤดูกาล รวมทั้งสัตว์น้ำจำพวกกบปลาก็มีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะตามท้องทุ่ง ท้องไร่ ท้องนา และแม่น้ำ เป็นช่วงที่อาหารการกินอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับผม เมื่ออาหารสมบูรณ์มีมากมาย การนำอาหารไปวัด หรือการไปถวายพระก็มีมากขึ้นด้วยความอุดมสมบูรณ์ เราบรรดาเด็กวัด ก็อิ่มท้องสบายไปเลยในช่วงฤดูนั้น เพราะเป็นช่วงการเข้าพรรษาสามเดือน ซึ่งตามที่ผมทราบมาภาษาสันสกฤตจำพรรษาแปลว่านะครับ พรรษาแปลว่าฤดูฝน จำแปลว่าการหยุดพักผ่อน หรือสรุปโดยย่อๆคือหยุดพักผ่อนในช่วงฤดูฝนของภิกษุของภิกษุสงฆ์และจำนวนเด็กวัดหนึ่งในนั้นคือน้าแหล่ น้าแหล่ก็เป็นญาติของเจ้าอาวาส ก็เลยติดตามเจ้าอาวาสมาตลอดนะครับ เป็นญาติคนเดียวของแก เลยติดตามมาเป็นเด็กวัด แต่น้าแหล่แกไม่ยอมก้มหัวให้ใคร หรือเชื่อใครทั้งสิ้นที่มาบอกแกนะครับในวัด เพราะแกถือว่าแกเป็นเด็กเจ้าอาวาส เรื่องนี้เจ้าอาวาสก็ทราบเรียกแกมาดุมาตำหนิด่าเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่น้าแหล่ชอบออกไปในหมู่บ้านตลอดคือการหาของไปขายให้ชาวบ้าน แล้วแกก็แอบไปกินเหล้าตามร้านค้าในหมู่บ้าน บริเวณใกล้ๆวัด ก็ไม่มีใครสนใจมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะเงินที่แกซื้อเหล้าก็เป็นเงินที่แกเอามาจากการขายของแก เพราะแกไม่ได้ไปขโมยหรือเป็นลักใครมา สิ่งที่แกชอบนำมาขายให้ชาวบ้านตลอดก็คือจะเป็นพวกปลาพวกกบพวกเขียดหรือพวกปลาไหล เหตุที่แกจับได้เยอะๆทุกวัน ก็วัดมันติดทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ฤดูฝนน้ำก็เยอะตามไร่ตามนาเลยมีสัตว์น้ำมากมายให้แกจับ แกจับเริ่มต้นในช่วงหัวค่ำไปจนถึง ช่วงเที่ยงคืนนะครับของทุกวันได้ตัวใหญ่มาก และแกก็มาเดินขายแป๊บเดียวหมด เพราะแกชอบขายในราคาที่ถูก กว่าคนอื่นเลยมีชาวบ้านซื้อเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อเจ้าอาวาสหลวงพ่อสาธิต ก็ห้ามให้แกจับสัตว์มาขายอยู่นะครับแต่แกดื้อ จับมาขายเหมือนเดิมเพราะแกหยุดขายไม่ได้มีอยู่ สามสี่เหตุผลนะครับเหตุผลแรกคือแกมีลูกค้าขาประจำแล้วเพราะแกขายถูก ชาวบ้านขาประจำนี่ครับตัวดีที่รอซื้อจากแกทุกวันวันไหนที่แกไม่มาขายก็บ่นให้แกตลอดว่าวันนี้ไม่มีอาหารกันเลยรอซื้อจากแกแล้วจะให้เอาอะไรกินดูเขาว่าปะนะครับ ส่วนข้อที่สองน้าแหล่นะครับ ออกจะเป็นคนขี้โม้ขี้คุย เอาการอยู่นะครับแกชอบคุยเรื่องเจอผีที่วัดมุมนั้นตรงนี้ที่โบสถ์ที่อะไรแกก็เจอไปคุยไปครับ พอไปเล่าให้ญาติคนที่ตายฟังนะครับ ว่าญาติคนที่ตายไปอยากได้ส่วนบุญเป็นอ่าต้มไก่เป็นแกงไก่เป็ดพะเป็ดพะโล้อะไรเงี้ยแกก็คุยไปนะครับแล้วญาติเขานะครับ พรุ่งนี้ก็เอาอาหารไปถวายพระนะครับ ในสิ่งที่นั่นแหละบอกว่าผีมาขอส่วนบุญสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับก็เป็นข้อดีของแกนะครับที่แกให้คนเข้าวัดไปทำบุญเรื่อยๆไม่ได้ขาดนะครับ หรืออีกส่วนหนึ่งก็อาจจะแกหิว พะโล้หิวต้มเป็ดต้มไก่แกก็เลยบอกไปอย่างนั้นมั่งผมคิดว่านะครับหรือแกหิวนะครับ ส่วนนะครับข้อที่สามของแกนะครับ ก็คือเหล้าไงครับที่แกขาดไม่ได้ก็คือเหล้าขาวสี่สิบดีกรีเนี่ยครับร้านค้าที่แกชอบมานั่งดื่มเหล้าก็เป็นลูกค้าประจำในการซื้อปลาแกเรียกได้เลยนะครับว่า อัดยายซื้อขนมยายคงไม่ผิดนะครับ เจเจ้าของร้านชื่อเจจิ๋มนะครับกับเจ๊กดำนะครับสองผัวเมียจำได้ว่าช่วงนั้นเริ่ม วันที่สิบห้าสิงหาคม น้าแหล่แกนำปลาไหลมาขายที่ร้านเจ๊จิ๋มกับเจ๊กดำจำนวนเกือบหนึ่งกิโล โดยปกติคนอื่นเขาจะขายกิโลละสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบบาท แต่น้าแหล่แกขายเพียง โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับในช่วงเช้าๆก่อนพระบิณฑบาตนะครับช่วงเช้าๆเจ๊กดำวันนั้นนะครับคิดจะทำเมนูคืออ่าผัดเผ็ดขี้เมาปลาไหลกินกับเมียให้อร่อยอร่อยตั้งแต่เช้า พอเทปลาไหลนะครับออกจากถุงกะจะมาทำความสะอาดมาล้างใช่ไหมครับ เจ๊กดำก็สังเกตเห็นปลาตัวหนึ่งในกลุ่มนะครับสีมันต่างไปจากตัวอื่นตัวอื่นนะครับปกติปลาไหลมันจะเป็นสีดำดำออกเหลืองๆนะครับมีอยู่สองสีแต่ตัวนี้มันออกเออมีอยู่ตัวเดียวออกสีขาวๆอมชมพู เอ่อเจ๊กดำก็เลยขยี้ตานึกว่าตัวเองตาฝาด แกก็เลยเรียกเจ๊จิ๋มเมียแกเดินมาดู เจ๊จิ๋มก็บอกว่าเออใช่ใช่ ใช่เลยเฮียมันออกสีชมพูชมพูนะครับ คือปกติที่ร้านแกเนี่ยคนเข้าคนออกประจำนะครับเรื่อยนะครับเลยทำให้คนแห่มาดูนะครับปากต่อปากทำให้ ชาวบ้าน มาวิ่งมาดูปลาไหลเผือกนะครับ เผอิญชาวบ้านดูอยู่ครับเผอิญตาแหล่นะครับแกเดินมาซื้อของให้หลวงพ่อสาธิตให้ใช้แกให้มาซื้อยาหมองนะครับชาวบ้านเลยลุมถามว่าไอ้แหล่ มึงไปเอาปลาไหลเผือกมาจากไหนนั่นแหละก็งงครับงงคือปลาไหลเผือกอะไรคือปลาไหลเผือก เพราะตอนที่แกจับมันกลางคืนนะครับกลางคืนแกก็ใช้แสงไฟฉายคาดหัวนะครับแกไม่ได้ดูสีหรอกครับว่ามันสีสีอะไรนะครับ แกก็เอาแต่จับมาแล้วใส่ข้องใส่ถุงมาขายเลยนะครับ แล้วแกก็เดินไปดูที่ชาวบ้านมุงดูเออจริงด้วย ปลาปลาไหลเผือกสักครู่นะครับเจ๊กดำก็กระชากแขนแกไปหลังร้านนะครับว่ากูถามมึงจริงไอ้แหล่ปลาไหลพวกเนี้ยมึงไปมาจากไหน ตาแหล่ก็บอกก็บอกว่าก็จับตามทุ่งไร่ทุ่งนาไง ก็แกก็พูดแค่นั้นนะครับแล้วเจ๊กดำเลยว่ากูไอ้แหล่กูให้เหล้ามึงไปกินหนึ่งขวดใหญ่เลยเหล้าขาวมึงกินเถอะ มึงกินแล้วมึงหมดมึงเข้ามาเอาขวดเล็กกูให้อีกขวดเล็กหนึ่งมึงกินขวดใหญ่ให้ให้หมดนั่นแหละแกก็ยิ้มดีใจนะครับที่เจ๊กดำ ให้เหล้าแกขวดใหญ่พอแกจะเดินไปกินนะครับกินเหล้านะครับ เจ๊กดำก็ร้องตามหลังอีกนะครับว่ามึงจะลืมเอาอีกขวดเล็กล่ะกูจะให้มึงอีกขวดนึงนะครับ สรุปวันนั้นนะครับเจ๊กดำกับเจ๊จิ๋มแกก็ไม่ทำปลาไหลนะครับแกเก็บไว้เพื่อที่จะไป ปล่อยนะครับแกก็กินอย่างอื่นแทนนะครับพวกไข่ต้มไข่ตุ๋นแทนนะครับ สรุปช่วงบ่ายๆประมาณสี่โมงเช้านะครับ นั่นแหละแกก็เดินเข้ามาร้านเจ๊กดำเหมือนเดิมนะครับตามที่เจ๊กดำบอกว่าจะให้อีกขวดนึง นะครับ เจ๊กดำเลยถามเอ๊ะทำไมไอ้แหล่มึงกินเหล้าหมดเร็วจังไอ้แหล่น้าแหล่ก็ว่าผมกินสามคนครับกับไอ้เขียวไอ้ไอ้ตู่กับผมมันเลยหมดเร็ว อ๋อ แล้วเจ๊กดำก็ ให้ จะให้น้าแหล่อีกขวดนึงนะครับแกก็ดูอาการของน้าแหล่แกเมามากนะครับดูได้ชัดว่าแกเมามากนะครับ เจ๊กดำก็เลยถามว่า ไอ้แหล่ มึงเมามากแล้วมึงลองเล่าให้กูฟังสิ ปลาไหลเผือกที่อะไรที่มึงมาขายให้กูเมื่อเช้าอ่ะมึงเอามาจากไหน แล้วกูจึงจะให้เหล้ามึงขวดนี้ไปนะครับ อ่านั่นแหละก็อ้ำๆอึ้งๆก็เอามาจากแถวท้องไร่ท้องนานั่นแหละนะครับพอนั่นแหละกำลังจะพูดนะครับ อ่าไอ้ที่เขียวนะครับก็เดินตามมาดูว่าน้าแหละแกมาเอาเหล้าจริงไหม ไอ้ที่เขียวได้ยินก็ตะโกนสวนกับ อ่า สวนกับเจ๊กดำทันทีนะครับว่า อ๋อก็ผมกับไอ้แหล่นี้แหละที่ไปจับ อ่าปลาไหลด้วยกันสองคน ที่ข้างข้างข้างวัด ที่แถวกองฟอนเขาเผาผี อ่าเจ๊กดำก็อ้าปากค้างนะครับฮะ แถวกองฟอนกองฟอนหมายถึงนะครับที่เผาผีด้วยไม้นะครับทำสูงสูงแล้วเอาศพไปวางเผานะครับคนเขาเรียกกองฟอนนะครับ คือวัดบางวัดยังไม่มีเมรุมาตรนะครับก็เลยเผาเผากองฟอนอยู่นะครับบริเวณนั้นนะครับมันจะมี กระดูกมีเนื้อมีซากของคนที่ตายแล้วนะครับพวก ปลาไหลพวกเขียดพวกอะไรพวกนี้ก็ชอบเข้ามาแทะชอบเข้ามากินนะครับให้เป็นอาหารของเขานะครับมันจะมีพวกปลาไหลพวกปลานี่เยอะแยะนะครับ แล้วพอ เจ๊กดำได้ยินว่าที่กองฟอนเจ๊กดำอุทานเลยครับ ชิบหาย พวกฮาแกบอก แกตกใจมากนะครับ เจ๊กดำก็รีบไปหาเมียนะครับรีบเข้าไปปรึกษาเจ้าอาวาสหลวงพ่อสาธิตนั่นแหละว่าควรทำยังไงดีกับปลาไหลเผือกตัวหนึ่งกับ ปลาไหลตัวอื่นนะครับหลวงพ่อจึงพูดขึ้นว่า ไอ้แหล่กับไอ้เขียวไปจับมาบริเวณไหนก็เอาไปปล่อยเขาบริเวณนั้นแหละ ยิ่งจับมาในแถววัดคือเขตอภัยทาน ไม่น่าจับเลย แล้วหลวงพ่อนะครับก็ทำพิธี สังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ให้กับ เจ๊กดำกับเจ๊จิ๋มในการปล่อยปลาไหลครั้งนั้นนะครับพอเสร็จพิธีหลวงพ่อก็เล่าเรื่องของปลาไหลเผือกให้เจ๊กดำกับเจ๊จิ๋มฟังว่า จำได้ไหมก่อนที่จะมาจำวัด อาตมาน่ะเคย ไปธุดงค์วิปัสสนา ตามป่าและเคยไปถึงภูเขาควายที่ประเทศ ลาวที่เขาว่าเป็นภูเขาที่ มีสิ่งลี้ลับมากมาย อาตมาก็ได้ไปจำศีล นั่งธุดงค์วิปัสสนาอยู่ตรงนั้นแล้วอาตมาก็นิมิตในตอนที่นั่งสมาธินิมิตไปว่า มีพญานาคนะครับ ตัวหนึ่งนะครับมาขออยู่ด้วย อาศัยบุญบารมีของอาตมาอาตมาก็เลยตอบตกลง เขาเลยบอกว่าจะไปกับอาตมาทุกที่ จะแปลงเป็นสัตว์ต่างๆอยู่แถวบริเวณที่ใกล้อาตมาอยู่ อาตอาตมามีความคิดว่า ปลาไหลเผือกตัวนี้น่าจะเป็นของพญานาคนิมิตแปลงร่างมา หลวงพ่อก็เชื่ออย่างนั้นแล้วหลวงพ่อถึงได้ทำพิธีสังฆทานให้ ใหญ่โตไงครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า ปลาไหลเผือกตัวนั้นคือพญานาคที่เนรมิตมาเพื่อมาปกป้อง หลวงพ่อสาธิตนะครับเพื่อมาอยู่ใกล้ชิดนะครับเรื่องของปลาไหลเผือกก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาติดตามให้กำลังใจผมนะครับเจอกันอีกครั้ง อี พี หน้าสวัสดีครับ